ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับไม่ให้เสียเวลาผมยังอยู่กับพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์และพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะครับทั้งคู่ได้อธิบายแล้วกรณีแกล้ง โจ๊กชัดเจนแล้ว
ครับ
กรณีเส้นเงินชัดเจนแล้วแต่เมื่อวานนี้ยังมีอีกกรณีครับลูกน้องคุณทั้งคู่ไปอยู่ที่ดีๆเลยไปด่าเขาทำไมว่าเขาได้ไปอยู่ที่ดีๆท่านเอกจะตอบก่อนไหมฮะ
ครับ ผมเรียนคุณต้นนะครับผมรับราชการอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 40 ปีนะครับ มีพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนข้าราชการตำรวจเนี่ยรับราชการอยู่สำนักงานผมเป็นนายเวรเป็นผู้ช่วยนายเวรเนี่ย จำนวนมากผมออกไป10 ปีแล้วนะครับเขาเจริญเติบโตมาตามลำดับนะครับการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายผมยืนยันนะครับในยุคที่พวกเราเข้าไปเป็นกตลเนี่ย
ฮะ
ในช่วงกฎหมายเปลี่ยนแปลงถ้าหากจะทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยผู้บังคับบัญชาเดือดร้อนนะครับเช่นไปแต่งตั้งโยกย้ายไม่ความเป็นธรรมมีการร้องเรียนขอยืนยันนะครับไม่ใช่เฉพาะนายตำรวจที่มีชื่อที่มากล่าวหาเป็นประเด็นที่บิดเบือนเปรียบเทียบเหมือนอย่างกรณีนะครับคุณต้นคงติดตามที่เขาไปออก ไปชี้แจงกรรมาธิการแล้วมีคณบดีนิติศาสตร์
อืม
จริงๆในเรื่องที่กล่าวหาโต้แย้งกันเรื่องการอะไรเอาข้อสอบออกไปหรือไม่เนี่ยแต่ท่านก็
ข้อสอบรั่ว
ไพ่ไปจนถึงเรื่องของสามี คณบดีซึ่งพอดีเป็นนายตำรวจแล้วสองท่านเนี่ยผมบวินัยเนี่ยรู้จักดีเป็นคนดีเขาได้มาด้วยอาวุโสท่านมาพูดข้อกฎหมายว่าเขาอาวุโส 33% เนี่ยได้อย่างเก่งก็ประจำเพราะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผบ.จากที่ซึ่งเป็นศัตรูของเขา
อืม
จึงได้เนี่ยเป็นการกล่าวหาเป็นการบิดเบือนโดยเอา ความเสียหายไปให้กับบุคคลที่3เนี่ยโดยที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
อืม
ผมยืนยันนะครับนายตำรวจทุกคนณเวลานี้ในช่วง เวลาตามที่พวกเราเข้าไปเป็นเนี่ย เดี๋ยวท่านวินัยจะยืนยันได้ว่ามันแตกต่างไหมมีไหมที่ไปวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งมีไหมที่เป็นไปโดยอุปถัมภ์
ฮะ
ซึ่งเป็นการ กล่าวหาแล้วก็บิดเบือน เขาควรที่จะมาฟังพูดชี้แจงในสิ่งที่ผมพูดอย่างเช่นผมบอกว่าเขาไปพูดว่าตำรวจ200คนผมไม่ได้ปกป้องตำรวจนะครับแต่ข้อเท็จจริงเมื่อสอบทานไปเขาก็บอกว่ายังไม่ได้ชี้มูลว่ามันผิดเลย
อ่า
ยังไม่รู้เลยว่า200คนนี้เป็นตำรวจหรือไม่เขาก็อ้างแต่ว่ากรตลท่านหนึ่งซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปพูดในรายการหนึ่งซึ่งเมื่อท่านวินัยไปสอบทานปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดมันเป็นอย่างที่ผมไปสอบทานมา
ฮะ
ผมถามคุณต้นการที่ผมไปหาข้อมูลในส่วนนี้เพิ่มเติมเพื่อที่จะมาชี้แจงให้สังคมทราบเนี่ยหรืออีกหลายๆเรื่องณเวลานี้มาเนี่ยไม่ได้ไปโต้แย้งไม่ได้กล่าวโทษ ผมยืนยันมาตลอดทุกรายการ ผิดถูกท้าออกไปดีเบตข้อกฎหมายไม่ต้องมาดีเบตกันแล้วครับเพราะว่าดีเบตกันยังไงมันไม่ได้ข้อยุติแต่มีองค์กรกลางตัดสินคดีอาญารอปปชชี้มูลหรือไม่อัยการฟ้องหรือไม่ฟ้องศาลตัดสินหรือไม่ถ้าเขาบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยนะครับยกบทผ่านหมดมาเอาคืนเลยนะครับมาแจ้งความดำเนินคดีพวกนี้ติดคุกหมด 157 ถูกต้อง
อืม อ่า ไม่ต้องมาดีเบตกับผมหรอก
คดีวินัยเหมือนกันนะฮะก็เห็นแล้วผ่านไปต้องหลายองค์กรแล้วมีอาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิมาพูดผมบอกไม่ต้องพูด รอคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดณเวลาเนี่ยไอ้คำสั่งประธานออกมาแล้วไอ้ที่ไปพูดกันจนไปฟ้องประธานศาลปกครองเขาเนี่ย ต้องบันทึกเรคคอร์ดแล้วฟ้องผมว่าเกือบทุกองค์กรอิสระแล้วเนี่ยมันเห็นอยู่ว่า ไม่ต้องมาชี้ปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเราไม่ต้องมาเถียงกันเดี๋ยวถึงเวลาศาลตัดสินเองว่า พฤติกรรมหรือการทำเข้าข้อกฎหมายเนี่ยจะลงโทษวินัยไล่ออกหรือไม่
ฮะ
ก็ประมาณนี้ครับ
ฮะแต่อย่างที่บอกครับท่านวินัยครับคือคำพูดที่ณขณะนี้คนทั้งประเทศอ่ะ ผมบอกจริงๆนะ อาจจะด้วยอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไขว้เขวว่า ก็ตำรวจอ่ะ มันซื้อมันขายมันข้ามหัวมันนู่นมันนี่ใช้เส้นสารพัดสารพัน
ผมเป็นคน ออกมา บอกว่า ตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่มึงเอามาขายกัน เพราะมันมีการซื้อขายกันมา 7-8 ปีอันนี้เป็นต้นเหตุของปัญหาที่ตำรวจเลวร้ายปัจจุบันเนี้ยไอ้คนมาซื้อเนี่ยมันก็เอาตังค์มาซื้อ คือกว่ามันจะได้ตังค์มันก็ต้องไปรีดไถ แล้วหลังจากซื้อเสร็จมันก็ไปรีดไถผมยกตัวอย่าง ผู้การ รองผู้การคนหนึ่งจากใต้มาอยู่ จังหวัดใหญ่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยประชุมครั้งแรกเนี่ยประชุมเลย เฮ้ยผมไม่ได้มาฟรีนะเนี่ยเหตุพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการซื้อขายมา 7-8 ปี จนเป็นเหตุให้มีการไป พบว่า นายตำรวจ ชั้นประทวนเนี่ยซึ่งเป็นลูกน้องของผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยไปถ่ายรูปกระเป๋าเงินเป็นกระเป๋าที่โรงแรมพูลแมนน่ะ
เอาอย่างนี้คู่กรณีถูกกล่าวหาว่าพัวพันเรื่องซื้อขายตำแหน่งจริงไหม
ใช่ จริง
เอาชัดเอาให้ชัดดีกว่า
นะฮะ
เดี๋ยวเขามีสิทธิ์จะโต้ท่านนะ
คือ ใช่ใช่ใช่ <coughs> ผมเป็นประธานสอบเนี่ย10 ตำรวจตี10 ตำรวจโทซึ่งเป็นคนดูแลอยู่ที่โรงแรมพูลแมนเนี่ยเอารูปมา เงินเต็มกระเป๋าเลยดอลลาร์เต็มกระเป๋าแบงค์พันเต็มกระเป๋า ผมก็ถามว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มึงจะไปเอาเนี่ยถามว่า คุณถ่ายเพราะอะไร นี่บอกว่าผมถ่ายไว้เผื่อมันหายอ่ะผมจะได้มีหลักฐาน เรื่องนี้ก็ส่งไปปปช.ว่าเอ้ยเงินพวกนี้มันมาจากไหน นะทำไม มาเก็บกันเป็นกระเป๋ากระเป๋าขนาดเนี้ย
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เอาให้ชัดคือเอาให้ชัดนะครับ
ครับ
ผมถามเองก็ได้นะผมถามตามสิทธินะ
ฮะ ครับ
สรุปว่าไอ้ที่เคยลือกันเมื่อ 7-8 ปี 10 ปีก่อนว่ามีนายตำรวจผู้ยิ่งใหญ่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่คนหนึ่งคอยจัดโผคอยรับทรัพย์คอยเคลียร์
ครับ ครับ ใช่ ใช่
มีจริง
จริง
มีรูปกระเป๋าเงินจริง
จริง <coughs> ท่านผบ.จากทิพย์
ฮะ
มาบอกผมว่าพี่นายเชื่อไหม ใกล้จะแต่งตั้งเนี่ย ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มาถามพี่แป๊ะพี่แป๊ะส่งบัญชีหรือยังผบ.ตร.ยังไม่ได้ทำบัญชีเลย ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เป็นคนเอาไปทำหมดเลยอ้างว่านายเป็นคนสั่ง
ในวันนั้นคุณแป๊ะคือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
คือพอ จากทิพย์ชัยจินดาไปเรียกมาถามได้เลย แล้วถามว่าเฮ้ย ก็มีแต่ข่าวลือผมก็ไม่เคยเห็นมาเห็นเนี่ยตอนไอ้ตำรวจที่เคยอยู่เป็นคนดูแลเนี่ยมันเอารูปมาให้ดูคุณสนธิก็เคยเอาไปออก นะครับผมก็ถามว่าเฮ้ย ทำไมคุณถ่ายไปเพราะอะไรก็นี่แหละอย่างที่บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันหายเนี่ย
กลับไปท่านเอกครับ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นที่จะกล่าวหาคนนู้นคนนี้สารพัดสารพันถามจริงๆคุณก็ไม่ได้ดีไปกว่าที่คนที่คุณกล่าวหาเลย
ก็เป็นข้อเท็จจริงที่รับรู้อย่างที่เรียนคุณต้นนะครับ เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในบ้านเราเนี่ยคนนอกหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้รับรู้ข้อเท็จจริงถ้าการฟังข้อมูล จากคนบางคนตามที่ปรากฏเป็นข่าวอีกฝ่ายเดียวเนี่ยต้นทุนเราต่ำก็พูดอะไรไปเนี่ยก็เชื่อหมดเราก็ไม่ได้ปฏิเสธผมยืนยัน
ผมให้โอกาสชี้แจงคำว่าต้นทุนเราต่ำฟังแล้วสะท้อนใจ
ก็ แน่นอนอย่างวันนี้ผมมารายการคุณต้นนะแต่ผมบอกคุณต้นเนี่ยที่มาช้าเนี่ยเพราะผมถูกตำรวจจราจรเนี่ยไอ้ตรงใต้สะพานกิ่งแก้วเนี่ยมันจับ
เรียกไว้
เรียกไว้เนี่ย
สมมติ
เรียกไว้เพื่อมา เรียกสินบาทค่าสินบนเนี่ยผมกลับมาผมเข้ามารายการผมบอกคุณต้นเนี่ยคุณต้นเชื่อไหมคุณต้นเชื่อเด็ดขาดเชื่อเลยว่ามันเป็นจริงอันนี้หมาย
คนดูผสมลงทันที
ก็ดีครับ
ผ่านตรงเนี้ยมันเรียกทุกวันเลย
ก็อะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็เรียนนะครับว่าเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวด ของบรรดาตำรวจครอบครัวตำรวจพี่น้องตำรวจ อย่างแสนสาหัสนะครับไอ้สิ่งที่เราพยายามพูดพยายามชี้แจงพอเราพูดชี้แจงยกตัวอย่างเนี่ยในประเด็นต่างๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้ผมไม่อยากจะใช้คำว่าบิดเบือนนะเดี๋ยวจะเป็นการกล่าวหาแต่ พูดไม่ตรงต่อข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพิ่มเติมประเด็นอะไรเนี่ยทำเพิ่มมา discredit นะไม่ว่าจะเป็น discredit องค์กร discredit ของคนที่มีความเห็นต่างทั้งหมดผมเรียนตรงๆนะครับ ผมเนี่ย เขาเคยมาหาผม2 ครั้ง3 ครั้งโทรศัพท์มาแล้วทุกครั้งที่มาเนี่ยนะก็จะมาสาธยาย ผมพูดตรงนี้เลยก็ได้นะวันนี้พูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนนะพูดถึงพลเอกพูดถึงคนหลายคน แต่ว่าก็อย่างที่คุณต้นรับฟังไม่เคยมาชื่นชมไม่เคยมาชมใครแม้แต่คนเดียวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงเพราะก็คงจะเห็นไอ้ความที่เขาเนี่ยอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีอำนาจในช่วงก็ต้องพูดกันตรงๆฮะฟันธงเลยก็ได้ช่วงคสช.เนี่ยมันไม่เขาไม่ได้บริหารจัดการอย่างที่ท่านวินัยพูดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางคนก็มาเล่าให้ฟัง ทุกกระทรวงทบวงกรมที่จะต้องอยู่ภายใต้อำนาจการบังคับบัญชาอะไรซึ่งก็เรียนนะครับ จริงเท็จผมไม่ทราบแต่ว่าณเวลานี้เราก็โอเคเป็นการสดับตับฟังแต่ยืนยัน เรื่องจริงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกเรื่องไม่มีทางหลุดหูหลุดตาท่านวินัยกับผมสองคนถึงถูกกล่าวหาว่าเอ๊ะเนี่ยนึกออกไหมทำไมถึงต้องป้องกตลคนอื่นไม่มาก็กตลคนอื่นเนี่ยนะพูดณเวลาเนี่ย คุณต้น เขาเนี่ยมีความรู้มีความกล้าหาญชาญชัยที่จะออกมาแบกเป็นนายแบบนะเป็นที่จอดรถทัวร์อย่างผมไหมเราไม่ได้แคร์ในเรื่องพวกนี้เพราะเรามีความจริงใจอยากจะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนรับทราบไม่เชื่อเราไม่เป็นไรไม่รักเราไม่เป็นไรจะจงเกลียดจงชังด่าเราอะไรสารพัดเรายินดีแต่วันหนึ่งคุณต้น เขียนใส่กระดาษไว้นะครับ รอ วันที่ศาลปกครองวินิจฉัย เสร็จเด็ดขาดว่าวินัยที่กล่าวหาที่ทำโทษมาเนี่ย ไปแกล้งอะไรเขาไหมถ้าถึงตอนนั้นนะ เขาเนี่ยนะครับสามารถฟ้องร้องผู้นี้ต้องติดคุกติดตารางหมดที่ไปกล่าวโทษกล่าวหาเนี่ยเอาบัญชีเท็จเอาบัญชีอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไอ้หลักฐานที่อ้างทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ตอนนี้มันไม่สามารถที่ยกเลือน ใจเย็นๆใจร่มๆรอวันเวลาศาลสถิตยุติธรรมยังเป็นที่พึ่งศาลปกครองสูงสุดยังดำรงความยุติธรรมแล้วถึงวันนั้นเนี่ยนะครับ จะพิสูจน์เองว่าสิ่งที่เราพูดวันนี้เป็นจริงหรือไม่
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่นี้ผมเข้าใจในสิ่งที่ทั้งสองท่าน สื่อนะแล้วก็ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วยผมบอกอย่างนี้คือณขณะนี้ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆ ภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยมันกำลังตกต่ำอย่างรุนแรงมากจะรอวันนั้นได้ทันเหรอท่านเอกจะรอวันนั้นไหวเหรอคุณวินัย
ที่ผมออกมาพูดเนี่ยนะเพราะผมเห็นว่า คนหนึ่งเนี่ยมาบอกตัวเองดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มาจิ้มอีกฝ่ายว่าไม่ดีนะ ผมเนี่ยด้วยความ เป็นธรรมเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าเฮ้ย คุณก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะที่ผมชวนคุณอัจฉริยะไปตามเรื่องที่ปปช.ที่ปปง.ที่อะไรต่างๆเนี่ยก็เพราะอยากจะพิสูจน์เอ้ยคุณก็มีข้อกล่าวหาตั้งเยอะ เขาไม่เคยพูดถึงรายละเอียดของพฤติกรรมมาสู้ข้อกฎหมายอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับพวกผมเนี่ยไม่ได้มีเข้าข้างใครเมื่อวานเนี่ยผมยังบอกเลยเขาบอกว่าเขาจะขวาดปลวก คุณอัจฉริยะกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะขวาดปลวกผมเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมไปด้วยนะผมไม่ขวาดด้วย
อืม
แต่ผมเสนอว่าให้ ฝาดเห็บเหาลิ้นลายเหลือบอะที่มันมาอาศัยเครื่องแบบตำรวจหากินจนรวยกันเป็นร้อยๆล้านเนี่ย ขวาดให้หมดซะเลยสำนักงานตำรวจจะได้ดีขึ้น
อืม
เนี่ยเพราะตรงนี้ผมไม่ได้มาปกป้องตำรวจผมอยากเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติดีขึ้นกตล.คณะผมเนี่ย กับพวกน้องๆผบ.รองผบ.เนี่ยมาหยุดการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยจน2 ปีที่ผ่านมาไม่มี หรือมีก็น้อยมาก นะ เรา มาหยุดการซื้อขายที่คุณสุรเชษฐ์บอกว่าเอ้ยอาวุโสต้องมาประจำอะไรเนี่ย ท่านเชื่อไหมพวกเราเนี่ย สนับสนุนให้อาวุโสอันดับหนึ่งอย่างภาค3อาวุโสอันดับหนึ่งขึ้นภาค5ตุ้ยเนี่ยอาวุโสอันดับหนึ่งขึ้นเป็นผู้จัดการโดยเฉพาะผมอยากพูดอีกคนหนึ่งซึ่งถูกเสนอไปเจรตำรวจเนี่ยพลตำรวจโทจิรสันแก้วแสนเอกเราผลักดันไปให้เป็นผู้จัดการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง หลังจาก เขาไปเป็นแล้วผมไม่ถาม ผู้ใต้บัญชาเนี่ยบอกโอ้เป็นไง จิรสันก็บอกโอ้นายคนเนี้ยรักษาระเบียบวินัยเคร่งครัดมีความเมตตาปราณี ไม่ไปรบกวนลูกน้องเนี่ยคือเราเห็นไหมแต่ ท่านสุเชษฐ์บอกเฮ้ยอย่างเงี้ย ต้องประจำ
คือเขาบอกว่าถ้าใครไม่จ่ายตังค์ถ้าใครไม่มีเส้น
นี่ไง
ต่อให้อาวุโสอันดับหนึ่งต้องไปอยู่ประจำสำนักงาน
นี่ ใช่ อย่างนี้นะที่บอกเนี่ย เราเนี่ยพยายามจะผลักดัน และปีนี้นะ เป็นปีแรกที่หลังจาก คณะกรรมการกลั่นกรองกตล.ชุดนี้ไปเอา พูดเนี่ย ถึงความรู้ความสามารถอาวุโส โจร เอาพลตำรวจโทรุ่งโรจน์เนี่ยขึ้นเป็นผู้จัดการตำรวจตระเวนชายแดน
นพสิน
พลตำรวจตรีนพสินขึ้นเป็นผู้จัดการประจำถามว่าทั้งสองคนเนี่ย ไปถามตำรวจดูว่าสุดยอดฝีมือทั้งนั้นนะครับแต่ไม่มีชื่อพวกเราก็ไปพวกน้องๆ เห็นเรื่องเหตุผล
ฮะ อ่า
ก็เห็นด้วยกับเราเพราะนั้นถามว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้จัดการสันติ ไปถามตำรวจดูเลย
ภาคสี่
ไปเป็นผู้จัดการภาคสี่ไปถามตำรวจดูเลยว่าคนเนี้ยเจริญเติบโตมาเขาเป็นนายพลผมเกษียณแล้วเขาเป็นพลโทผมก็ยังไม่ได้พิจารณาเขา
อืม
ถามว่าสันติ เป็นนักสืบที่จับคดีสำคัญสำคัญเนี่ยมาเท่าไหร่ ไม่จริงเลยครับ ลูกน้องวินัยแล้วจะได้
อ่า
ครับ
คือถ้าฟังสองท่านนะขออนุญาตเหมือน ก็
แก้ตัว
ไอการข้ามหัวมันมีมาทุกยุคทุกสมัยใช่ไหมผมถามงี้ก่อน
ใช่
คือ
มันมีตำรวจเจ็บช้ำน้ำใจเยอะใช่ไหม
มันในหลักการเรื่องการแต่งตั้งเนี่ยคุณต้นนะมันจะให้มันแบบเป็นที่พอใจทุกคนไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งน้อยคนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะใช้ระบบคุณธรรมมีระบบการพิจารณาที่จะพิจารณามีสัดส่วนณเวลานี้ก็มีสัดส่วนมีอาวุโส 50% แม่อาวุโส 50% ไอ้ความรู้ความสามารถอย่างอะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง สิ่งที่เราพยายามอย่างยิ่งอย่างที่ท่านวินัยพูดเนี่ยเราพยายามที่จะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งซึ่งมันเป็นเรื่องเสื่อมเสียมาก
ฮะ
แต่ถามว่าณเวลาเนี่ยมันเป็นที่เป็นเรียกว่าพูดง่ายๆว่าแต่งตั้งเนี่ย 100% หรือไม่เนี่ยเราก็ยอมรับบาง มีบางคนบางอะไรเนี่ยเราอาจจะหลงหูหลงตามีข้อจำกัดอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าในการแต่งตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จำนวนมาก
ฮะ อ่า
ผมเรียนนะโดยข้อกฎหมายไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบนะอำนาจการแต่งตั้งเนี่ยพยายามที่จะถ่วงดุลไม่ใช่ว่าอยู่ที่กตลจะเอาใครตาม ที่กตลชี้หรือ อะไรให้แนวทางกตลมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบตามที่ผู้บัญชาที่ผบตรที่รองผบตรเนี่ยเขาได้คุยกันเขาเป็นผู้บัญชาใกล้ชิดถ้าเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วนะครับเสนอขึ้นมากตลมาดูว่าเอ๊ะมันไม่ผิดระเบียบมันไม่มีข้อจำกัดมันไม่มีอะไรที่เสียหายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปท้วงติงเพราะว่า
ครับ อืม ฮะ
ดุลพินิจของผู้บัญชาเขาอยู่มาด้วยกันเขารู้นี่ว่าใครฝีไม้อะไรเราเนี่ยเกษียณมา10 ปีแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าใครเก่งกว่าใคร
อ่า เอาละคุณผู้ชมถ้าจับใจความตอนนี้มันก็จะวนกลับไปที่คำถามเดียวเลยเท่านั้นหมายถึงว่าความคิดของประชาชนว่าปัญหาทั้งหมดที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติณวันนี้มันเกิดจากการซื้อขายได้อันนี้ผมพูดก่อนนะพอซื้อขายได้มีต้นทุน พอได้แล้วก็ต้องถอนทุน พอถอนทุนแล้วก็เกิดความร่ำรวยไอ้ข้างหลังก็บอกว่าถ้าอย่างนี้กูซื้อขายบ้างดีกว่ากูจะได้ถอนทุนพอถอนทุนแล้วก็ร่ำรวยแต่ณขณะนี้สองท่านนี้กับบิ๊กโจ๊กนี่หนังคนละม้วนนะครับหนังเรื่องเดียวกันแต่ฉายคนละเวลาและคนละม้วนดังนั้นขออนุญาตพักตรงนี้อีกช่วงหนึ่งกลับเข้ามาท่านเอกครับ เขาบอกว่าไม่ต้องมาพูดมากเอาลูกน้องจบไปถ้าเขา โตเร็วจริงบิ๊กโจ๊กโตเร็วจริงท่านก็โตเร็วขึ้นลิฟต์ไม่แพ้เขาหรอกสักครู่เดียวอยู่ดีกินดีกลับมาครับ